Put your brand on.
สวัสดีค่ะ มุงมิงค่ะนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ไม่ได้มาอัพเลยดำมากเลยนะคะกินหมูกระทะกันเสร็จเห็นไหม วันนี้มีแฟนวิเวียนนะคะ ก็นะจะมาทักทายเพื่อนๆชาว Socialcam เดี๋ยวไปดูกัน อ่าทักทายฮัลโหล
Hi.
ทักทายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ right?
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Eddie Eddie ครับ
ชาวโซ
Socialcam Hello.
<laughs> นะคะ น่ารักมาก แล้วก็เป็นวันเกิดวิเวียนนะคะ อันนี้พี่ฟ้านะคะ เดี๋ยวไปหาวิเวียนก่อนนะจ๊ะ Happy Birthday มันนะคะ วันนี้ก็มาปาร์ตี้ที่บ้านวิเวียนอีกแล้ว อ่ะ เข้าไปดูกันว่าวันนี้มีใครอยู่มั่ง
มีความสุขมากๆค่ะ
Happy Birthday นะคะ
Happy birthday ค่ะกู
โอ้โห
แต่สิ่งดีๆนะคะ
วันเกิดกู Happy
สิ่งไม่ดีก็อย่าเจอ ก็ขอให้เจอผู้ชายที่อยากเจอ
ทำไมดู ทำไมดู
แต่ถ้าไม่เจอ ก็หาให้เจอ
ไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจคำอวยพร
เอ่อ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอวยพรวิเวียนอยู่นะคะก็
โอ้ย วิเวียนเป็นเพื่อนรักนะคะเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็รักวิเวียนมากวิเวียนไม่เคยทำอะไรให้เพื่อนลำบากใจเลยแม้แต่สักครั้งเดียวไม่ว่าจะเป็นเวลาไปเที่ยววิเวียนไม่เคยหายไปจากโต๊ะไม่เคยหายไปเดินหาผู้ชายไม่เคยไม่เคยเป็นอย่างนั้นวิเวียนเป็น
คำพูดดูจริงใจนะคะ ทุกคนรัก วิเวียนมาก
ไม่เคยอ้วก
คนดีค่ะเออไม่เคยอ้วกด้วย
ไม่เคยเมา
ไม่เคยทำให้เพื่อนเป็นห่วงวิเวียนเป็นคนดีมากรักเพื่อนเนาะ
ไม่เคยด่าเพื่อน ใช่รักเพื่อนค่ะ
ตัวเคี้ยวของฉัน
ดูดูเสแสร้งดีนะคะ เป็นเป็นงานวันเกิดที่รู้สึกอบอุ่นมาก
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ่ายสองเครื่องนะคะ
ได้จะดีค่ะสำหรับช่วงเวลานี้นะคะ
ก็
เออ แบบดูอบอุ่นมากจริง
วันเกิดเรานะคะ ไม่ไม่ดื่มเหล้าค่ะ
ไม่มีค่ะ แอลกอฮอล์ไม่มีไม่เคยมีแอลกอฮอล์
ไม่มีค่ะแอลกอฮอล์ไม่กินไม่กินอะไรไม่รู้
นะคะ เดี๋ยวเราสองคนไปละ
มีแค่เลสกับกัญชาเองค่ะ
สัตว์เดี๋ยวตัวมาจับกูหรอก
เออคุณเพื่อนคะบางครั้งก็อย่าออกสื่อค่ะ
มีวันนี้ก็กิน
นะคะ ไปแล้วนะก็
มีเหล้านิดหน่อย
Happy Birthday วิเวียน
ก็ birthday ก็สี่สามเม็ด
อ้าว
โอเค
Happy birthday to you Happy birthday to you
มาก
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
อย่าเพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่า
you
เดี๋ยวเพิ่งเบา
อย่าเพิ่งเป่าค่ะ
ถ่ายรูปก่อน
มา
ถ่ายรูปกัน
ให้เค้ก
ให้พี่ชายพี่ฟ้าถ่ายรูปให้หน่อยดิ
เออ ถ่ายรูปหมู
หมูไอสัตว์
อ่า อธิษฐานด้วยนะคะ
อธิษฐานก่อนค่ะ
จริงๆอ่ะอยากจะปักมากกว่านี้แต่ว่าเนื้อที่เค้กไม่พอ
ตอนแรกปักจะกะปักพรรษาหนึ่งเลย
เท่าอายุ
ขอให้กูแต่งงานไวๆ
ถ่ายรูปก่อนพี่ฟ้าถ่าย
เออถ่ายรูปก่อนมา
พี่ฟ้าถ่ายรูปให้หน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะเป่าด้วย อย่าลืมเป่าเค้ก
สองช่อง
สะพรึงมากนะมึงทีนี้เปิดแฟลชจ้าด้วย
อ่า
อ่ะ
สัส
เห็นปะ
เปิดไฟได้ยัง เห็นปะ
อ่ะ
โอเค
ทีนี้เป่าเค้กค่ะ อธิษฐานแล้วเป่าเค้ก
ลูกเค้กก้อนเดียวเหมือนที่ถ่ายเรารวยเลย
เปิดไฟ
พี่กูรัก
นะคะ เป็นไงคะเป่าเทียนไปแล้วนะคะ ก็เอ้ยเป่าเค้กโอ้ยกูงง
โอเค
อยากกินเค้กอ่ะ
นะคะ ก็
ขอบคุณค่ะเค้กเล็กๆขอบคุณด้วย
นะคะเพื่อนๆ วันเกิดปีนี้ก็อบอุ่นกันอยู่บ้านวิเวียนนะจ๊ะบ๊ายบาย
ความอบอุ่นนะคะ